คุณกำลังประสบปัญหาหาผลรวมชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาแยกตามวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดปกติวันทำงานใช่หรือไม่ถ้าใช่เชิญชมคลิปวิดีทัศน์นี้เฉลยวิธีการให้แล้วคุณจะบอกว่าว้าวดูวแค่นี้ทำได้ด้วยตนเอง สวัสดีครับมิสเตอร์เวิร์ดเอ็กซ์เพิโดยทัศศิระวันนี้ผมสาธิตการใช้สูตรในการหาผลรวมชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาแยกตามวันทำงานวันหยุดประจำสัปดาห์และวันหยดตามประกาศขององค์กรขั้นแรกคุณต้องมีข้อมูลชั่วโมงการทำงานโอทีของแต่ละวันก่อนตารางที่2คุณต้องมีรายการประกาศวันหยุดและขัดะเะรกขององค์กร อันที่3คุณจะต้องเตรียมตารางคำนวณน,นะครับเมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มการคำนวณขั้นแรกเราจะใช้สูตรแปลงวันเดือนปีที่ทำงานล่วงเวลาไปเป็นวันตามประเภทที่บริษัทกำหนดซึ่งได้แก่วันทำงานวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดราคาเริดประจำปีที่บริษัทประกาศไว้เราจะเริ่มกันเลยครับในตารางแรกที่คุณต้องสร้าง h e l p e r c o คอ m n น์ ส h e l p e r c o l u คอลัมน์ประกอบด้วย h e l p e อร์คอลัมน์ที่1แปลงวันเดือนปีไปเป็นชื่อเดือนภาษาไทยอย่างเต็ม h e l p e อร์คอลัมน์ที่สองแปลงวันเดือนปีไปเป็นชื่อวันภาษาไทยอย่างเต็ม h e l p e อร์คอลัมน์ที่สากำหนดวันเดือนปีไปเป็นตามประเภทวันในระบบการทำงานที่องค์กรกำหนดเพื่อระบุว่าวันเดือนปีที่ทำงานล่วงเวลานั้นเป็นวันทำงานปกติวันหยุดประจำสัปดาห์หรือวันหยุดนักขัดรเบิด่ะเราจะมาเรื่อกกันเลยนะครับ ผมจะแทรก3คอลัมน์ก่อนนะครับคลิกที่คอลัมน์ C นะครับพอคลิกขวาแล้วอินเสินะครับจากนั้นคุณก็กด F4 2ครั้งเพื่อสั่งกระทำซ้ำคำสั่งล่าสุดครับเรียบร้อยแล้วต่อมาที่ C1 คุณถึงคอมมันนี่นะครับชื่อเดือนโอเคต่อไปที่เซลล์ D1 คุณก็เรียกว่าเดนนี่ครับต่อไปที่เซลล์ E เล่ครับพิมพ์ date type นะครับนะครับที่เซลล์ c 2พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับวงเล็บแล้วก็ text ท,ที่เป็นฟังก์ชันแปลงตัวเลขไปเป็นข้อความนะครับวงเล็บเนะปดิดจับเมาส์คลิกที่เซลล์ a 2อ comma double q o d e ด u o t e สตัวนะครับ,บ,เ,นะรบเพื่อแปลงวันเดือนปีเป็นชื่อเดือนภาษาไทยอย่างเต็มครับ กดวงเล็บปิดแล้วกด c t r l enter กด t a บมานะครับ d name พิมพ์เท่ากับ text ครับวงเล็บเปิดจากนั้นคลิกที่เซลล a 2อม comma double quote วอลแวน4ตัวครับพูด double quote แล้วก็วงเล็บปิดกด c t r l enter ครับอตอนนี้เราได้แปลงวันเดือนปี ไปเป็นชื่อเดือนเต็มภาษาไทยกับชื่อวันภาษาไทยอย่างเต็มนะครับเราจะเริ่มโฟลชาร์ตตรงนี้ก่อนนะตรงเริ่มเนี่ยครับเราเค็คข้าววันในปีที่พี่ทำงานล่วงเวลาที่ในคอลัมน์เนะครับเรามาดูต่อครับว่าถ้าเกิดวันนึงที่พี่ทํางานล่วงเวลาตรงกับวันประกาศของตัวบริษัทนะครับตรงไหนอาจอนุญาต สกอลกกับไปนะครับถ้ามีก็คือนับแล้วเจอก็แสดงว่าเป็นวันหยุดตามประกาศของบริษัทนี้ถ้าเกิดเป็นวันปีที่ทํางานล่วงเวลาเนี้ยเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ใช่หรือไม่ถ้าคําตอบแท่ก็แสดงวันหยุดประจําสัปดาห์ซะแต่ไม่ใช่ก็เป็นวันทํางานปกติแล้วก็สิ้นสุดครับผมเขียนเป็นโฟลชาร์ตไว้เพื่อกระโดดต่อการทําความเข้าใจเมื่อคุณเข้าใจโฟลชาร์ตนี้แล้วคุณจะสามารถใช้สตัคเจอร์ของการเขียน e ีฟเต็มเถูกนะครับถ้าเป็นภานษาเมล็ดตัวนี้นก็คือถ้าวันเดือนปีที่ทำงานล่วงเวลาตรงกับประกาศวันหยุดของบริษัทแล้วก็ให้แสดงวันหยุดประกาศของบริษัทแต่ถ้าไม่ใช่คอนดิชันนี้สั้สุดวันเดือนปีที่ทำงานล่วงเวลาตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ใช่หรือไม่ถ้าใช่ก็แสดงวันประจำสัปดาห์แต่ถ้าไม่ใช่ให้แสดงว่วาวันทำงานจากนั้นจบการตรวจสอบเงื่อนไข เราจะมาเขียนสูตร if e เพื่อแปลงวันเดือนปีที่ทำงานล่วงเวลาไปเป็นวันตามกำหนดของบริษัทที่เซล E ์ e 2พิมพ์ถ้ากับ if วงเล็บเปิดเขาอ e ีอวงเล็บเปิดเราจะตรวจสอบว่าวันเดือนปีที่ทำงานล่วงเวลานั้นตรงกับรายการวันหยุดดักัาเตรเลอก์ที่เซล G ์ g 2ถึง G 18หรือไม่คลิกท,ที่เซลล์ G2 กดชิ้ค้างไว้ด้ิกที่เซล c 8 8แล้วกดฟังก์ชันคีย์ F4 เพื่อล็อกการอ้างอิงเซลลไม่ให้ตำแหน่งการอ้างอิงเซลล์เปลี่ยนเมื่อคัดลอกสูตรคอมมาแล้วที่ที่เซลล์ A2 วงเล็บปิดมีค่าเท่ากับ1ถ้าจริงคอมมาเปิดเป็นวันหยุดตามประกาศแต่เมื่อโค้ดปิดคอมมาต่อมาแล้วมาท้า e ีที่ e อนะครับเรา E เลยนะครับ if cell e d S ong, <S สองเท่ากับ double quote อทิตย์แล้วก็ double quote comma แล้วก็ quote วันหยุดประจำสัปดาห์ double quote comma double quote วันทำงาน double quote ป,ปิดปิดวงเล็บที่หนึ่งครับปิดวงเล็บที่สองแล้วกด control enter คุณสงสัยว่าทำไมไม่ไม่ออกไปดูว,ว่าวันอยู่ตประจูลสัปดาห์เพราะว่า เงื่อนไขวันที่เราสนใจนะั้นแหละว่ามันมีในรายการไหมถ้ามีก็ไม่ต้องแสดงนะครับจดงนั้นเลือกกลุ่มเซลล์ C2 ถึงเซลล์ E2 เลื่อนเมาส์พอยเตอร์ไปวางที่หูเซลล์ระดับประคลิกเพื่อเติมสูตรลงไปครับตรง K2 จนถึง M13 เราจะใช้สูตรหาผลรวมอย่างมีเงื่อนไขนะครับคุณต้องใช้ sum if e ผมเรียกว่า sum if e เติม s นะครับเพราะว่าหาผลรวมอย่างีเงื่อนไขตั้งแต่สองเงื่อนไขไปเงื่อนไขที่1ก็คือชื่อเดือนเงื่อนไขที่2ก็คือประเภทของวันคลิกที่เซลล K2 กดชิปค้างไว้แล้วมาคลิกที่เซล์ M13 พิมพ์เท่ากับ Sum if เลือกถูกอันนั้ที่ b S กด Tab ครับที่เซล์ B2 กด Control Shift ลูกศรลงหนึ่งครั้งเพื่อเลือกกลุ่มเซลล์ที่มีข้อมูลแล้วก,กดฟังก์ชัน k e ย์ F4 ค้ามาครับจากนั้นเลือกกลุ่มเซลล์2กด Control Shift ลูกศรลงแล้วก,กดฟังก์ชันคีย F4 ครั้งคาต่อจาก,ก,กนั้นคุณมาคลิกที่เซล J2 โดยเซลล์ J2 ทำหน้าที่แทนชื่อเดือนทั้งหมดที่อยู่ที่เซลล์ J2 ถึง J13 เพื่อใช้เป็นเงื่อนไขในการคำนวณหาผลรวมอย่างมีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อกดฟังก์ชันคี F4 ไปจนกว่าตัวละซายอยู่ที่หน้าเฉพาะตัว J เท่านั้นนะครับคอมมา่านะครับเลือกเซลล์ E2 แล้วกดคอนโทรลฟิลูกศรลงนะครับแล้วกดฟังก์ชันคี F4 ครั้งคอมม่านะครับนะ ที่เซล K ์ K1 กด F 4ไปจนกว่าแลใส่ที่เลข1เท่านั้นลงลบปิดกด Ctrl Enter เพื่อฟิลเฉพาะข้อมูลเท่านั้นลงในเซลล์ที่เราเลือกไว้เสร็จเรียบร้อยก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่คุณไม่มากก็น้อยก่อนจบคลิปนี้คุณกดไลค์กดแชร์ไปยังสื่อสอังคมอ,ออนไลน์ที่คุณใช้กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่มาแล้วขอขอบคุณที่ติดตามชมและสวัสดีครับ